ในการพัฒนาเกมต้องบอกเลยว่าผู้พัฒนาเจ้าใหญ่ๆนะครับมักจะมีการทำอะไรใหม่ๆเข้ามาเสิร์ฟผู้เล่นอยู่เสมอ
พวกเขาจะทำการคาดการณ์กลยุทธ์จุดขายอย่างชาญฉลาดว่าฟีเจอร์ใหม่ๆหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่เขาทำเนี่ยมันจะต้องทำให้ทุกคนร้องว้าวและพอใจกับมันแน่นอน แต่มันก็มีบางครั้งนะครับที่การคาดการณ์ของพวกเขาเนี่ยกลับไม่เป็นตามแผนมันเป็นการวางกลยุทธ์ที่ผิดพลาดไปซะอย่างนั้นซึ่งในวันนี้พวกเรา G-Content จะมาพูดถึง การก้าวพลาดของผู้พัฒนาเกมและก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศถ้าหากผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใครผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับและก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยครับ Assassin's Creed Series ซีรีส์ Assassin's Creed เป็นเกมแนว Open World ที่จะพาให้เราได้เข้าไปรับบทเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มพาราดอนนักฆ่าในแต่ละยุคสมัย ซึ่งตัวเกมซีรีส์นี้เนี่ยครับวางจำหน่ายภาคแรกตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด และปล่อยเกมออกมารายปีให้พวกเราได้เล่นกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบสาม นะครับ Assassin's Creed ปล่อยเกมออกมามากถึง สิบ ตัวในทุกแพลตฟอร์ม แต่ สิบ ตัวที่ว่ามานะครับ base เกมการเล่นนั้นยังมีความคล้ายคลึงกันอยู่ ถึงแม้ว่าคอนเซปต์ในแต่ละภาคเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน มันเลยทำให้ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ทางผู้พัฒนาจึงทำการปล่อยเกมภาคใหม่ ที่พวกเขานะครับต้องการที่จะก้าวกระโดดในกรอบเดิมๆที่เคยทำ พวกเขาทำการอัปเกรดในด้านของกราฟิกที่มันสวยกว่าเดิมเป็นอย่างมาก สร้าง gameplay mechanic การเล่นใหม่ๆ จนมันกลายเป็นเกม Assassin's Creed Unity ที่เรารู้จักกัน แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ เนื่องจากซีรีส์เกม Assassin's Creed เป็นเกมที่วางจำหน่ายออกมารายปี ทำให้เวลาในการพัฒนาของใหม่ๆเนี่ยมีน้อยจนเกินไป ในวันที่เกม Assassin's Creed Unity วางจำหน่าย ผู้เล่นพบเจอกับบั๊กมหาศาล รวมถึงการ Optimize กราฟิกที่ไม่เป็นมิตรกับทาง pc และคอนโซลเลย frame rate ตกร่วงกระจาย เลยทำให้ทางผู้พัฒนาอย่าง Ubisoft นะครับต้องแก้แผนงานกันยกใหญ่ และเข็ดกับสิ่งที่ทำมันอย่างมาก ในทุกวันนี้มันทำให้ทาง Ubisoft นะครับต้องรอบคอบมากขึ้น ซึ่งในทุกวันนี้นะครับเมื่อถึงปีที่เกม Assassin's Creed มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พวกเขานะครับเลือกที่จะเลื่อนการวางจำหน่ายเกมออกไป หนึ่ง ปี เพื่อทำการขัดเกลาเกมให้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ก่อน เพื่อกู้หน้าตัวเองกลับคืนมาอีกครั้ง Diablo Immortal งาน BlizzCon ปี สองพันสิบแปด เป็นงานโชว์เกมของค่าย Blizzard ที่มีคนให้ความสนใจทั่วโลก และในปีนั้นนะครับหนึ่งในเกมที่ทุกคนคาดการณ์ว่าทางผู้พัฒนาจะต้องทำการเปิดตัวเกมเกมหนึ่ง ให้ผู้เล่นเนี่ยดีใจแน่นอน ซึ่งเกมที่ว่าก็คือ Diablo ภาค สี่ กับซีรีส์เกม rpg ชูโรงของทางค่ายที่ไม่ได้ออกภาคใหม่มานานกว่า หก ปีแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับภายในงาน BlizzCon สองพันสิบแปด ทางผู้พัฒนากลับเลือกทำการเปิดตัวเกม Diablo Immortal ที่เป็นเกมมือถือแทน ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ทาง Blizzard ร่วมมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนอย่าง NetEase แต่ปัญหามันก็อยู่ที่ว่าเนื่องจากแฟนๆในฝั่งยุโรปนะครับส่วนใหญ่พวกเขาจะเล่นเกมบนเครื่อง pc เป็นหลักทำให้ในช่วง คิว แอนด์ เอ นะครับมีแฟนๆถามว่าตัวเกมเวอร์ชันมือถือเนี่ย มันจะลงให้กับเครื่อง pc ด้วยหรือไม่ แต่ทางผู้พัฒนาเองก็ออกมายืนยันเลยครับว่าตัวเกมนี้จะลงให้เฉพาะเครื่องมือถือเท่านั้น ทำให้ภายในงานนะครับเกิดเสียงโห่และก็แสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมาก และประเด็นมันก็ทวีคูณขึ้นไปอีก เนื่องจากที่ผู้พัฒนานะครับพูดตอบกลับไปว่า Do you guys not have phone หรือที่แปลภาษาไทยว่าพวกคุณไม่มีมือถือกันหรอ
Do you guys not have phones?
Yeah, you guys all have phones, right?
That, Everyone's got a phone.
ซึ่งคำคำนี้เนี่ยครับมันทำให้ทาง Blizzard ถูกแฟนๆวิจารณ์อย่างหนัก แสดงความไม่พอใจและก็ผิดหวังเนื่องจากที่ผู้พัฒนาเนี่ยไม่เคารพพวกเขาเลย เพราะว่าเกมมือถือนะครับจะฮิตทางฝั่งเอเชียซะมากกว่า รวมถึงตัวเกมยังถูกกระแสโซเชียลโจมตีและก็ล้อเลียนอย่างหนัก มันส่งผลให้หุ้นของทาง Blizzard นะครับตกลงมาเรื่อยๆ บวกกับปัญหายิบย่อยมากมาย จนทำให้พวกเขานะครับประสบปัญหาทางด้านการเงินในปี สองพันสิบเก้า เลยทีเดียว SimCity สองพันสิบสาม SimCity เป็นเกมที่เรานั้นจะได้สร้างและก็บริหารเมืองเป็นของตัวเอง ซึ่งเกมซีรีส์นี้นี่ครับหลายๆคนก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดี ซึ่งส่วนตัวนะครับผมขอย้อนไปสักนิดว่าปกติแล้วเนี่ยวิดีโอเกมในทุกยุคทุกสมัยนะครับมักจะต้องประสบปัญหาการต่อสู้กับเหล่าพวกแคร็กเกมเถื่อนอยู่ตลอด ต่อให้ทางผู้พัฒนาจะหาวิธีมาปราบปรามอย่างไร มันก็ยากที่จะแก้ไขได้ครับ แต่ในช่วงประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยมันมีไอเดียแก้เกมเถื่อนอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือการทำให้การเข้าเล่นต่างๆของเกมเนี่ยจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเท่านั้น และมันก็ส่งผลต่อระบบการเล่นภายในเกมด้วย ซึ่งคุณนะครับก็จะต้องมีเกมแล้วก็ต้องเข้าเน็ตเพื่อยืนยันตนในการเล่น ซึ่งเกม The Sims ปี สองพันสิบสาม นะครับก็ทำระบบนี้เช่นกัน แต่ว่าเมื่อก่อนนะครับความมั่นคงของอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ได้ดีงามเหมือนสมัยนี้ และการที่เกมออฟไลน์จะเปลี่ยนมาทำเป็นเกมออนไลน์ บางทีมันมีการคาดการณ์ยากมากๆ ในเรื่องของความจุเซิร์ฟเวอร์ทำให้ The Sims ปี สองพันสิบสาม นะครับตัวเกมประสบปัญหาทางด้านระบบล็อกอินพังทำให้คนไม่สามารถเข้าไปเล่นเกมได้นั่นเอง ซึ่งผู้เล่นนะครับต่างไม่โอเคกับระบบนี้เป็นอย่างมากคำวิจารณ์จากทางเว็บไซต์ Metacritic นะครับก็แห่ไปกดคะแนนด้านลบกันเพียบ จนทำให้เกมนี้นะครับถูกเปิดตัวออกมาได้อย่างย่ำแย่เลยทีเดียว และ The Sims ปี สองพันสิบสาม มันก็คือเกมภาคหลักภาคสุดท้ายของซีรีส์นี้ก่อนที่ทางทีมพัฒนานะครับจะถูกยุบไป Anthem Anthem เป็นเกมแนว shooter looter ผลงานจากทาง BioWare ทีมสร้างเกม Mass Effect ที่เกมนี้นะครับถูกเปิดตัวครั้งแรกในงาน อี ทรี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งในตอนนั้นหลายๆคนนะครับต่างให้ความสนใจเกมนี้เป็นอย่างมากกับกราฟิกสุด high-end ที่ไม่น่าจะมีเกมไหนทำได้ รวมถึงการที่เราจะได้ใส่ Exosuit แล้วก็บินไปตามสถานที่ต่างๆได้อย่างอิสระ ซึ่งเหล่าผู้เล่นตอนที่ได้เห็นคลิปเปิดตัวครั้งนี้ผู้คนเนี่ยก็ต่างร้อง oh my god กันเป็นอย่างมาก แต่รู้หรือไม่ว่าเหล่าผู้พัฒนาที่สร้างเกมนี้ก็ร้อง oh my god เช่นเดียวกัน ซึ่งผมขอย้อนกลับไปหน่อยนะครับ คือเกม Anthem เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเกมที่ถูกพัฒนาไอเดียออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้ว แต่ถ้าว่าในช่วงการวางโครงสร้างของเกมเนี่ยพวกเขาประสบปัญหามากมาย ทั้งการลาออกของบุคลากรที่มีส่วนสำคัญในการตัดสินใจ การประชุมที่ไม่เคยมีความต่อเนื่อง ปัญหาของ Frostbite Engine ที่มันไม่เหมาะกับการสร้างเกมที่พวกเขาทำอยู่ทำให้โปรเจกต์นี้นะครับกินเวลาในการสร้างนานมากจนทีมใกล้จะถูกยุบ และปัญหาจริงๆมันก็อยู่ที่ว่าทางพวก senior ของเกมนี้นะครับก็กลัวทีมถูกยุบเช่นกัน และไพ่ตายที่จะทำให้เกมนี้อยู่รอดเนี่ยก็คือการยัดไอเดียทุกอย่างที่จะทำให้ฝ่ายบริหารนะครับรู้สึกทึ่งกับโปรเจกต์นี้ให้ได้ พวกเขาทำการสร้างคลิปวิดีโอ ซี จี ให้เหมือนกับ gameplay จริงๆ ยัดกราฟิกที่สวยงามที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใส่ระบบเรื่องการบินเข้ามาทั้งๆที่ไอเดียนี้นะครับแทบไม่เคยอยู่ในการพูดคุยกับทางทีมงานเลย ซึ่งคลิปวิดีโอที่ว่านะครับก็คือคลิปที่ปล่อยในงาน อี ทรี สองพันสิบเจ็ด นั่นแหละ ผู้พัฒนาฝ่ายผลิตเกมเนี่ยครับจริงๆแล้วเขาเองเนี่ยไม่เคยเห็นตัวอย่างนี้มาก่อนเลย พวกเขานะครับยังทึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างเกมให้เหมือนกับใน ซี จี ที่สร้างออกมาได้หรือไม่ รวมถึง deadline ในการสร้างเนี่ยก็มีน้อยนิดเพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้น รวมถึงการทำงานที่มีความกดดันมากมาย จนท้ายที่สุดนะครับตัวเกมก็ออกมาจริง แต่ปัญหามันก็อยู่ที่ว่าตัวเกมมีคอนเทนต์ที่น้อยเกินไป ภาพกราฟิกที่ทำได้ไม่เหมือนกับใน ซี จี และก็ปัญหาการ Optimize สุดแย่เนื่องจากเวลาที่มีไม่พอทำให้เกม Anthem นะครับกลายเป็นโปรเจกต์ที่ล้มเหลวที่สุดในปี สองพันสิบเก้า เลยก็ว่าได้ Fallout เจ็ดสิบหก Fallout เจ็ดสิบหก เป็นเกม rpg ตัวแรกของทางซีรีส์ Fallout ที่ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นเกมออนไลน์เต็มตัว ซึ่งคนที่เคยเล่นซีรีส์นี้มาก่อนนะครับ ก็น่าจะรู้ว่าเกม Fallout นะครับหนึ่งในเสน่ห์หลักของมันก็คือเรื่องราวของ quest ที่มี story ที่น่าสนใจ ที่จะมาดำเนินเกมให้มันยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น เอ็น พี ซี แต่ละคนนะครับก็จะมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง และเราก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวนั้นๆ แต่ว่าในเกม Fallout เจ็ดสิบหก ที่ว่าจำหน่ายออกมาในช่วงแรกนะครับผู้พัฒนาทำการตัด เอ็น พี ซี ที่เป็นมนุษย์ออกหมดทำให้ตัวเกมไม่ได้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากพอ ถ้าให้เปรียบเทียบกับเกม Fallout ภาคก่อนหน้าที่เคยออกมา ซึ่งแฟนๆนะครับแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะเสน่ห์ของเกมนี้มันหายไปเยอะ ไหนจะเป็นปัญหาดราม่าอื่นๆมากมาย อย่างเช่นเรื่องกระเป๋าที่ออกมาไม่ตรงปก หรือจะเป็นปัญหาด้านบั๊กต่างๆของเกมที่ออกมาเยอะเกินไปทำให้เกมเนี่ยครับถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และถือว่ามันเป็นเกมที่น่าผิดหวังที่สุดในปี สองพันสิบแปด เลย เอาจริงๆการที่ผู้พัฒนาต่างๆนะครับมีการก้าวพลาดอะไรแบบนี้เอาจริงๆมันก็มีเรื่องดีของมันนะ เพราะว่ามันก็จะเป็นบทเรียนต่อผู้พัฒนานั้นๆ ไม่ให้เดินซ้ำรอยเดิมอีก และมันก็จะเป็นตัวอย่างต่อคนสร้างเกมเจ้าอื่นๆด้วย รวมถึงการคิดอะไรใหม่ๆเนี่ย ต่อให้มันผิดพลาดแล้วก็ไม่เป็นดังที่หวัง แต่พวกเขาเนี่ยครับก็ยังได้ทำ ซึ่งนี่มันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าแล้ว ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากว่าใครชอบใจนะครับก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้ผมบาส G-Content ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ